แล้ววันนี้ของผมก็มาถึงแล้วครับกับ EVO 75
ก็น่าจะเห็นหลาย ๆ ช่องหลาย ๆ สื่อเขารีวิวไปแล้วนะ วันนี้ผมก็ได้มารีวิวแล้ว แต่มันจะดีเหมือนที่ทุกคนอวยกันไว้หรือเปล่า เดี๋ยวไป
เอ้ย หลบดิ โอ้กิกะ
แต่มันจะดียังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อ่ะเวลาเพื่อนๆจะ custom คีย์บอร์ดหนึ่งตัวเนี่ยคำนึงถึงอะไรบ้าง เสียง วัสดุกว่าจะเจอ keycap ที่แบบสีที่ชอบกว่าจะเจอดีไซน์ที่ใช่ โอ้โห บอกเลยว่าหมดเป็นหมื่น แต่ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย มีให้ครบจบในตัวนี้ครับ คืออวยอ่ะ คือเจ้า EVO 75 เนี่ย จากที่ได้ลองใช้งานมานะ เรื่องวัสดุเรื่องเสียงอะไรเงี้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุณภาพเทียบเท่ากับตัวหลักหมื่นได้เลยนะ พูดงี้เดี๋ยวหาว่าอวยอีกงั้นเดี๋ยวไปลองเริ่มดูที่ตัวกล่องมันกันเลยครับ
First impression แรกเนี่ย กล่องเขาก็คือเรียบหรูหรูหราหมาเห่ามาก แล้วเปิดกล่องมาปุ๊บ อันนี้เขาจะมีเป็นตัวกระเป๋าใส่คีย์บอร์ดให้ด้วยนะครับ เป็นไง แค่ feeling ของแพ็กเกจเนี่ย อันนี้ผมก็ชอบแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าภายในกล่องเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่ามีค่อนข้างเยอะเลย ก็มีคู่มือ Quick Guide ต่างๆ ให้เราสามารถดูตรงนี้ได้ อ๋อ แล้วก็ EVO 75 เนี่ยเขามีสีให้เลือกแบบหูเยอะมาก คือเลือกไม่ถูกอะ่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับสวิตช์แล้วก็เพจ2แบบนะครับ ก็คือ Dry Switch บวกกับ PP Plate แล้วก็เป็น Ember Switch นะครับ บวกกับ FR4 Plate ของผมก็ได้มาเป็นแบบ PP Plate นะครับ เสียงนุ่มละมุนมาก แล้วก็เป็นสาย USB Type C ก็คือเชื่อมต่อแบบสายได้ แล้วก็มีตัว Wireless Receive มาให้ด้วยนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ทั้งมีสายบลูทูธแล้วก็แบบ Wireless แบบนี้เลยแล้วก็ที่ดึง Keycap อันนี้ก็เป็นตัว mod ต่างๆสำหรับคนที่ใช้ Mac และอยากใช้คีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็มี Layout ของ Mac แถมมาให้ด้วยนะ เรียกได้ว่าแถมอุปกรณ์มาครบเครื่อง เดี๋ยวมาดูดีไซน์ความสวยงามของเจ้า EVO 75 กัน สีอันนี้ของผมเขาจะเรียกว่าสี First Light นะครับเป็นไง ทั้งสีสันโหความสวยงาม งานประกอบ คือถ้าเพื่อนๆได้ลองจับอะ มันดี มัน perfect มาก มันดูพรีเมียมเกินราคา อันนี้แบบความรู้สึกผมส่วนตัวเลยนะ ตัวเคสก็จะเป็นเคสอลูมิเนียมนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่จะยกขอบขึ้นมานิดนึง ด้านขวานะครับก็จะมีปุ่มเล็กๆ ตรงนี้เด่นๆเลย ซึ่งมันจะใช้ปรับไฟตรงนี้นี่ตรงแถบด้านบนนี้ ซึ่งผมว่ามันก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ดีไซน์ด้านข้างมันก็จะยกขอบขึ้นมานิดนึงนี้ครับ แล้วผมชอบ curve ตรงนี้มากเลย ดูดิแบบงานประกอบมันเนียนมันสวยมากอะเนี่ยอวยอีกละ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพอร์ตเสียบสายแล้วก็สวิตช์สลับโหมดเชื่อมต่อ นี่ด้านใต้เป็นไง ความหรูหรา ด้านใต้นะครับก็จะมีเป็นเหมือนแผ่นสแตนเลสเป็นเงาๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีที่กันเลื่อนให้ด้วย4มุม โหมันดูแบบหรูหราพรีเมียมไปหมดเลย แล้วผมว่านะคีย์บอร์ดตัวเนี้ยทำมาเพื่อให้มือใหม่เข้าถึงได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณไม่ต้องมีความรู้เรื่อง mod เรื่อง lube หรือว่าเรื่องการ custom ต่างๆ คือคุณซื้อตัวนี้ไปจบสามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าเขาทำมาให้ทุกอย่างที่คุณต้องทำแหละ เห็นผมอวยมาขนาดนี้มาดูสิ่งที่ผมไม่ชอบไปกับเจ้าตัวนี้มากดีกว่า จริงมันพูดยากนะ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดมันค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะ perfect ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีไซน์ส่วนตัวก็คือตรงขอบตรงเนี้ยเห็นไหมที่มันจะแบบยกขึ้นมานิดนึง ส่วนตัวนะอาจจะไม่ชอบดีไซน์อย่างนี้เท่าไหร่แต่ว่าไม่ใช่ดีไซน์ที่แย่นะ แค่ผมชอบให้มันแบบ
เรียบลงไปเลยมากกว่า ถ้าโดยเรื่องอื่นๆก็ไม่มีเลยครับ เป็นคีย์บอร์ดที่วัสดุดีงานประกอบดีดีไซน์สวย คือมันดีทุกอย่างในราคาของมันเองเลยอะ
ส่วน Keycap นะครับก็จะเป็นแบบ PBT Dye Sub หนา 1.7 มิล ความรู้สึกก็จะสากๆหนืดๆมือนิดนึง นิดเดียว ตัว Keycap เนี่ยก็ไม่ได้มีภาษาไทยมาให้นะ แต่ถ้าคุณซื้อกับทาง Keypro เนี่ยทางหน้าเว็บเขาก็จะมีบริการเลเซอร์ภาษาไทยให้ด้วยนะครับ นี่ใครสนใจก็สามารถไปดูทางหน้าเว็บของ Keypro ได้เลยนะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเลือก Rye Switch มันก็จะมาพร้อมกับ PP Plate เสียงก็จะต๊อกนุ่มมากประมาณนี้ ไหนๆผมก็ใช้ Rainy 75 ละเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูแล้วกัน ในเมื่อ 2 ตัวเนี้ย EVO 75 กับ Rainy 75 ผมว่ามันเป็นเสียงต๊อกที่กดสนุกเหมือนกันทั้ง 2 ตัวเลย แต่ว่าเสียงของตัว EVO 75 เนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่า แล้วก็ตัว Rainy 75 เนี่ยมันจะมีความต๊อกที่เป็นความย่านแหลมหน่อยเดี๋ยวผมลองเทียบให้ดู นั่นนะครับแล้วแต่คนชอบ ถ้าใครชอบเสียงที่แหลมๆหน่อยก็อาจจะไปตัว Ember Switch แต่ถ้าใครอยากได้นุ่มๆ สบายๆ ก็ผมก็แนะนำเป็นตัว Rye Switch ตัวนี้เลย ใครที่เป็นมือใหม่และเริ่มเข้าวงการเนี่ยอยากให้มาดูตรงนี้นิดนึง เพราะว่า EVO 75 เนี่ยเขาใช้ระบบแบบ Quick Release ก็คือถอดง่ายประกอบง่าย ง่ายแบบง่ายจริงๆนะ แค่กดแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่แบบนี้เลย เผื่อในอนาคตเราอยาก mod อะไรอย่างงี้ไง มาดูตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเขาก็จะเป็นแบบ Butterfly Leaf Spring Feeling ก็จะแน่นๆ เด้งๆ หน่อย คือพิมพ์สนุกมาก แล้วก็ตัวบอร์ดนะครับ เขาจะเชื่อมต่อด้วย magnet คือไม่ต้องกลัวว่าจะมีสายหลุดออกมาเลย ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย เห็นไหมพอเราดึงเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ย mod โฟมมาให้เราอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ เห็นไหมง่ายสำหรับมือใหม่ไหม ก็แค่วางให้มันติดกัน แล้วก็ประกอบกลับไป นี่อย่างนี้ ง่ายๆเลยเห็นไหม ผมขอย้อนกลับมาที่ดีไซน์ภายนอกเรื่องไฟหน่อยคือเวลามันมีไฟตรงเนี้ย คือไฟมันสวยมากเลยทุกคน บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเปิดไฟที่ตัวสวิตช์ก็มาเปิดตรงที่ไฟที่มันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆบนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย เราสามารถปรับไฟได้จากปุ่มอย่างนี้เลย นี่แบบนี้ ก็จะมีหลากหลายสีให้เลือก มีเป็น rainbow มีเป็น static ไฟสีธรรมดา ผมว่ามันเป็น detail ที่ทำให้คีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันดูน่าสนใจขึ้นมาเลยนะ
ถ้าพูดถึงความชอบนะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผมรีวิวเจ้าตัว Glorious ไปใช่ไหม ถ้าจัดอันดับเป็น tier list ความชอบเนี่ย ผมให้ตัวเนี้ยอยู่ลำดับเดียวกันเลย ทั้งเรื่องวัสดุ ทั้งเรื่อง feeling สัมผัสอย่างเงี้ย คืออาจจะชอบ EVO 75 ตัวนี้มากกว่าด้วยซ้ำ แต่แค่เปรียบเทียบราคาไง เพราะว่าตัว Glorious เนี่ยมันราคาแบบเป็นหมื่นเลยใช่ไหม ตัวนี้แค่แบบ 5,000 อย่างเงี้ย แต่คุณได้คุณภาพได้เท่าคีย์บอร์ดหลักหมื่น มีอยู่จริง แล้วถ้าถามว่า เอ้า พี่ คือถ้าใช้ตัวเนี้ย ชอบตัวเนี้ย แล้วตัวเก่าพี่ไปไหนอะ Rainy 75 ก็
ส่วนซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเนี่ยก็สามารถใช้ผ่าน VIA ได้เลยนะ แต่ต้องไปโหลดไฟล์ JSON มาก่อนนะครับ โดยรวมเนี่ยในปี 2025 ไม่น่าจะมีคีย์บอร์ดตัวไหนที่จะดีแล้วก็ราคาเหมาะสมไปมากกว่า EVO 75 ตัวนี้แหละ ยิ่งถ้าคุณเป็นมือใหม่อยากเข้าวงการ แล้วก็มีงบเยอะหน่อยประมาณ 4-5 พันเงี้ยอยากได้คีย์บอร์ดที่คุณภาพเทียบเท่าหลักหมื่น ไม่มีตัวไหนดีไปกว่าตัวนี้อีกแล้วครับ พูดเหมือนผมอวยเยอะนะ แต่ว่าของเขาก็ดีจริงแหละ ไม่รู้จะติตรงไหนเลย ใครสนใจอยากสั่งซื้ออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Keypro เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ และสุดท้ายนะครับ ขอทิ้งท้ายไว้เป็น sound test แล้วกันเผื่อใครอยากฟังเสียงชัดๆ แบบไม่มีเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปฟังกันดูครับ